สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิด เป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงชาวราศีตุลหรือผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีตุลในช่วงเดือนเมษายน 2566 ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีตุลก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กันยายนนะคะ ถึง 21 ตุลาคมค่ะสำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่าง การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางค่ะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้ว แนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวและสามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ Line Official Account Line @tarotbyluktan เลยนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้ชาวราศีตุลจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่านะคะ ไพ่ตรงกลางของคุณคือ Six of Wands Four of Cups ค่ะ Two of Wands The Fool Ace of Wands The Wheel King of Cups Ace of Cups Page of Swords และใบสรุปสุดท้ายของคุณคือ Seven of Wands ค่ะลูกตามองว่าเดือนนี้นะคะ จะเป็นเดือนแห่งการประสบความสำเร็จ มีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มีโอกาสเข้ามาหลากหลายนะคะ เป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตค่ะ ในเรื่องการงานแล้วก็การเงินนะคะ ช่วงที่ผ่านมานะคะ Page of Swords ขึ้นมาค่ะ บ่งบอกว่าการเงินของคุณนะคะ อยู่ในสภาวะที่เหมือนเป็นเด็กเนาะ มันมีโอกาสในการใช้เงินเหมือนเด็กๆ หรือช้อปปิ้งออนไลน์อะไรค่อนข้างสูง ในเรื่องของการงานเหมือนกันค่ะ คุณจะมีโอกาสในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ สิ่งที่คุณเริ่มต้นใหม่อาจจะเป็นสิ่งที่คุณยังไม่ถนัดนัก หรือว่าอาจจะเป็นตำแหน่งใหม่นะคะ ใครรอคอยการงานนะคะ มีโอกาสได้งานทำเนาะ แล้วก็มีโอกาสเริ่มต้นใน energy ที่ดีได้นะคะ King of Cups ขึ้นมาค่ะ ตัวคุณเองอาจจะเป็นเจ้านายสาย support หรือในอีกมุมหนึ่งค่ะ อาจจะเจอเจ้านายที่ใจดีนะคะ ในมุมของตาลเนี่ย ถ้าเราเป็นเจ้านายแล้วเราใจดีอะค่ะ สิ่งที่King of Cups ขึ้นมาเพื่อเตือนเนาะ ก็คืออย่าใจดีจนแบบกลายเป็นว่าเขาไม่เกรงใจค่ะ การใจดีของเราอะค่ะ เราก็ต้องมีทั้งพระเดชพระคุณเนาะ ถ้าเราใจดีมากเกินไปแล้วทำให้งานมาเสียอันเนี้ยก็ไม่ใช่นะคะ คุณเป็นคนใจอ่อนขี้สงสารค่ะ แต่ว่าถ้ามองในเรื่องงานแล้วอะค่ะ ตันมองว่าราศีตุลเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะค่อนข้างตัดสินใจยังมีความแบบโลเลอยู่พอสมควรในเรื่องของการเป็นผู้นำเนาะ ในมุมของไพ่เนี่ยที่ขึ้นมานะคะ แต่มองว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณประสบความสำเร็จค่ะ แต่การสำเร็จของคุณเนี่ยมันเหมือนมันเป็นสิ่งที่คุณทำมาก่อนหน้านี้ค่อนข้างนานแล้ว มันเหมือนกับค่อยๆเติบโตกันไปนะคะช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงค่ะ Wheel of Fortune เนี่ยบ่งบอกว่ามันจะเป็นช่วงเวลาในการเปลี่ยนผ่านไปสู่สิ่งที่ดีนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้มีอุปสรรคมีปัญหาค่ะ ตันเชื่อว่าเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการได้รับโอกาสดีๆเกิดขึ้นนะคะ Four of Cups ขึ้นมานะคะ บางทีคุณเองอาจจะต้องเลือกปฏิเสธหรือเลือกงานที่เหมาะสมกับตัวเอง อะไรที่มาเป็น offer ที่ไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเป็นอะไรที่ทำให้เรากังวลใจนะคะ Four of Cups ขึ้นมาบอกให้ว่าเราอาจจะต้องเลือกงานนิดนึงเนาะ เราเลือกที่จะแบบว่าทำงานไหนไม่ทำงานไหนต้องรู้จักการปฏิเสธบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Two of Wands ขึ้นมาบางคนเนี่ยอาจจะมองหาเรื่องของช่องทางในการทำเงินใหม่ๆ บางคนนะคะอาจจะเป็นการขยายตลาดหรือในอีกมุมนึงเนี่ยคนที่ทำงานประจำอาจจะกำลังหา หารายได้เสริมหรือว่าหาช่องทางที่จะแบบเติบโตไปอนาคตข้างหน้าค่ะ The Fool ขึ้นมานะคะแต่มองว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณได้เริ่มต้นอะไรใหม่นะคะเป็นช่วงแห่งการเติบโตตัวของ Seven of Wands เป็นใบสรุปเนี่ยแต่มองว่าโอกาสจะเข้ามาค่อนข้างเยอะสิ่งสำคัญนะคะมันไม่ใช่ว่าเราจะต้องแก็บทำทุกอย่างไปพร้อมๆกันนะคะสิ่งสำคัญคือการเรียง priority Seven of Wands เนี่ยขึ้นมาเนี่ยบอกว่าเราไม่สามารถที่จะแบบ control ทุกอย่างได้แต่เราเลือกจะทำอะไรไม่ทำอะไรขอให้เรามี criteria ที่ดีเนาะคือเหมือนตั้งไว้อะค่ะปักธงไว้ว่าเราต้องการอะไรในชีวิตทำงานอะไรเนี่ยคือมันเหมือนกับเราไม่อย่าไป work hard นะคะแต่ไป work smart ดีกว่าคือดูอะไรที่เราทำน้อยและมีผลเอฟเฟกกับหลายๆอย่างกับชีวิตเรามากที่สุดนะคะเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องจะเป็นอะไรที่ทำให้คุณเดือนนี้มีชื่อเสียงมีโอกาสในการ ได้รับผลประโยชน์ที่ค่อนข้างดีนะคะแต่ว่างานเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะบางครั้งเนี่ยตำแหน่งใหม่ๆหรือว่างาน job ใหม่ๆโปรเจกต์อะไรใหม่ๆที่เข้ามาสำหรับเราบางอย่างเนี่ยตัวของ Page of Swords ขึ้นมาเนี่ยบอกว่า เราเองก็อาจจะยังเป็นคนที่ยังไม่ได้เชี่ยวชาญในด้านนี้ถ้าเราได้รับคำแนะนำดีๆนะคะหรือว่าหาข้อมูลจากต่างประเทศนะคะลองเข้าหาผู้ใหญ่ใจดีดูอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีโอกาสที่ทำให้งานของคุณพัฒนาไปได้เร็วขึ้นนะคะในมุมของการเงินตันว่าเดือนนี้มีโอกาสในการมีโชคลาภนะคะมีโอกาสได้เงินทองนะคะหรือว่าเงินทองมาจากความประสบความสำเร็จของคุณเป็นมีชื่อเสียงมากขึ้นทำให้ รายได้เนี่ยเข้ามาค่อนข้างดีค่ะแต่ว่าเสียงสำคัญเนาะคือรายจ่ายตันมองว่า รายจ่ายของคุณนะคะบางทีอาจจะต้องมี limit ของตัวเองเหมือนกัน Four of Cups ขึ้นมาเนี่ยตันกำลังมองถึงว่ามีคนอาจจะ offer เงินอะไรบางอย่างให้แต่คุณต้องเลือกที่จะปฏิเสธงานไปเนาะหรือในอีกมุมนึงเนี่ยมันเหมือนเราถ้ามีคนมาขอความช่วยเหลือค่ะเราใจดีมากเกินไปเอ็นดูเขาอย่าให้เอ็นเราขาดถ้าเราอยากช่วยขอให้คิดว่าเงินก้อนนี้อาจจะไม่ได้คืนเราโอเคที่จะช่วยแค่ไหนหรือปฏิเสธคุณต้องรู้จักการปฏิเสธในสิ่งที่แบบว่าคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่สำหรับตัวคุณเนาะแต่ถามว่าเรื่องเงินดีไหมเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้เงินจากทางโชคลาภแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเรื่องของผลงานที่ปรากฏเนาะมันจะมีโอกาสที่ได้เงินได้นะคะบางคนได้เงินจากการเดินทางอะไรประมาณนี้ได้แต่ว่าในมุมของตาลมองว่า Seven of Wands ขึ้นมาค่ะมันบ่งบอกว่าเงินเข้ามามันไม่ได้สำคัญเท่ากับเรื่องของรายจ่ายเลยสิ่งสำคัญคือการเรียง priority ค่ะรายจ่ายก่อนและรายจ่ายหลังนะคะก็ลอง บริหารจัดการเรื่องของการเงินให้ดีนะคะจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคุณได้ค่ะในส่วนของความรักนะคะคนโสดเดือนนี้มีโอกาสเจอกับคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะหรือว่าจะเป็นคนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะชาวราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็มีโอกาสเป็นไปได้ค่ะสิ่งที่ตันเห็นเนาะตันมองว่าคุณเองอาจจะมีคนเข้ามามากกว่า1คนหรือในมุมหนึ่งค่ะคุณเหมือนกำลังรอคอยใครสักคนหนึ่งอยู่แต่สิ่งสำคัญนะคะคือการรู้จักการปฏิเสธถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าปลายทางของเราต้องการคนแบบไหน เมื่อมีคนเข้ามาค่ะ อย่าลืมที่จะรักตัวเอง เห็นคุณค่าของตัวเอง และเลือกในสิ่งที่ถูกต้องสำหรับตัวเองด้วยนะคะ โอกาสใหม่ๆเข้ามาค่ะ หรือว่าในใบสรุปที่มันเป็น Seven of Wands ขึ้นมาแต่เลยมองว่ามันอาจจะมากกว่า1คน หรือในอีกกรณีหนึ่งเราอาจจะไปแอบรักคนที่ป๊อปคนที่ฮอตอะไรอยู่ประมาณนี้ก็ได้นะ ถือว่าจะเป็นจังหวะเวลาที่ดีสำหรับเรา แต่ว่าบางครั้งอาจจะเข้ามาในลักษณะของคนคุยอาจจะยังไม่ commitment ก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่อะค่ะยังขึ้นมาอยู่ในมุมของการมีคู่แข่งมีอุปสรรคปัญหาอยู่นะคะ ในมุมของคนที่มีคู่นะคะตันมองว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่จะมีการปรับความเข้าใจกันไปในทางที่ดีตันมองว่าความรักความสัมพันธ์ที่ดียังมีอยู่ค่ะ บางทีก่อนหน้านี้มันอาจจะมีภาวะในการที่เอาแต่ใจทำตัวเป็นเด็กกันไปบ้างอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตันมองว่าความรักยังเป็นเบสที่ดี การงอนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีได้บ้างนะคะ ในส่วนของเดือนเมษายนนะคะ แต่อยากให้คุณนะคะโฟกัสไปถึงเป้าหมายปลายทางว่าคนคนนี้ยังเป็นคนที่คุณยังอยากไปด้วยอยู่หรือเปล่าลูกตาลกำลังมองว่านะคะ เดือนนี้เดือนเมษายนนะคะ ชาวราศีตุลเนี่ยอาจจะเหมือนมีโอกาสในการแบบเดินทางท่องเที่ยวอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะและอาจจะทำให้ใบสรุปสุดท้ายเนี่ยขึ้นมาเป็น Seven of Wands เนี่ยมันเหมือนแบบเวลาที่จะอยู่ด้วยกันในความสัมพันธ์มันอาจจะน้อยค่ะ แต่ถามว่ารักกันไหมตั้งคิดว่ายังไปต่อ แต่บางทีมันเหมือนต้องรู้จักการบริหารจัดการเวลาเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะไม่อย่างนั้นถ้าเราไม่ให้สเกจดวลเวลาความรักของเราเลยอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะเป็นปัญหาได้ในอนาคต เดือนนี้มันดูโอเคนะ แต่ว่าเดือนหน้าถ้าแบบมันจะเป็นยังไงถ้าเราแบบว่ายังแบบวุ่นวายกับชีวิตไม่รู้จักการบริหารจัดการอยู่นะคะ ฉะนั้นปลายทางถ้าเราอยากมีเขาอยู่ในชีวิตพยายามใส่เวลาให้กับคนรักคนในครอบครัวของตัวเองไว้ด้วยก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่มองว่าการไม่ว่างอะค่ะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราอะไม่ได้ใส่ตารางให้สำหรับคนที่เรารักตั้งแต่แรก ฉะนั้นอะแก้ไขได้ด้วยการจัดตารางเวลาหรือว่าลองนัดกันล่วงหน้าแผนกันล่วงหน้าก็จะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคุณนะคะ ในด้านของสุขภาพนะคะ เดือนนี้ตันมองว่าไม่มีอะไรหนักหนาสาหัสค่ะ เป็นการแนะนำเนี่ยหนึ่งก็คือให้เป็นการทานน้ำให้มากขึ้นนะคะ ระวังปวดเมื่อยระหว่างการเดินทางนะคะ การเครียดวิตกกังวล แต่ก็ยังอยู่ในเลเวลที่ไม่ได้หนักหนามากเนาะ แต่มองว่าเดือนนี้อาจจะปล่อยตัวก็ได้ค่ะ ตัวของ Seven of Wands เนี่ยมันเหมือนมีอะไรหลายอย่างรวมๆกันเนาะ อาจจะขาดการโฟกัสในเรื่องของการดูแลสุขภาพไปบ้างอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าโดยรวมแล้วไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะ อาจจะมีการแบบซุ่มซ่ามเดินชนนู่นชนนี้บ้างก็เป็นเรื่องปกติจ้ะในมุมของการทำบุญนะคะ เดือนนี้แนะนำเป็นการบริจาคของให้กับเด็กนะคะ การบริจาคน้ำนะคะ การบริจาคของให้กับคนที่อยู่ห่างไกลนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่เสริมบุญให้กับคุณได้ค่ะ แต่อย่างที่บอกมาตลอดนะคะ ว่าการทำบุญจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ทำบุญที่ไหนทำบุญอย่างไรค่ะ มันได้หมดขอให้เราทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลย แล้วก็อย่าลืมที่จะทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลูกตาลด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ลูกตาลอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดี ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า ศีลเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ